สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Ricoh นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ RICOH PROJECTOR PJ S2440 นะครับคุณผู้ชมครับ โปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Ricoh รุ่น PJ S2440 นะครับสำหรับสเปคนะครับ เจ้า Ricoh ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,200/10,000:1 นะครับคุณผู้ชมครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมัน 2,200/10,000:1 นะครับตามสเปคที่เขาเขียนมานะครับคุณผู้ชมครับในส่วนทางด้านของความละเอียดก็ 1024x768 หรือว่า XGA นะครับผมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ทำการฉายไปที่จอนะครับนี่ครับก็จะเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับคุณผู้ชมครับ การต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือก็ใช้สาย HD TV นะครับเส้นสีแดงๆก็ เสียบเข้ากับ ตรงนี้เสียบเข้ากับ HDMI นะครับตรงนี้เสียบเข้ากับตูดโทรศัพท์มือถือนะครับ Samsung Note 3 ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับคุณผู้ชมครับ สายที่มันแยกออกมาตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับเสียบเต้าโทรศัพท์มือถือมีเสียบไฟเลี้ยงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าไม่เสียบไฟเลี้ยงก็ไม่มีสัญญาณออกที่หน้าจอแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับผมจะทำการทดสอบนะครับฉาย ภาพยนตร์ตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมาดูภาพกันนะครับ ดูครับคุณผู้ชมครับนี่ผมเปิดไฟไว้ด้วยนะครับยังภาพยังแจ่มขนาดนี้ครับ Ricoh PJ S2440 นะครับ 3,000 ลูเมนครับตัวนี้ ทดสอบกับโทรศัพท์มือถือนะครับนี่ครับเปิดมือถืออยู่นะครับตอนนี้ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆครับดูภาพนะครับ โปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Ricoh นะครับคุณผู้ชมครับสินค้าแบรนด์เนมคุณภาพนะครับ Ricoh ครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ แหมถือว่าสุดยอดจริงๆครับโปรเจคเตอร์ Ricoh ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ นะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับตูดนะครับ การต่อภาพนะครับอันนี้เสียบเข้า HDMI นะครับตรงนี้ก็มาเสียบเข้ากับตูดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยงเป็นเต้าโทรศัพท์มือถือตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ดูภาพที่ได้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ผมเปิดไฟด้วยนะครับไม่ใช่เปิดธรรมดาครับเปิด2หลอดเลยนะครับ เปิดไฟไว้2หลอดเลยครับแต่คุณผู้ชมดูภาพนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับเปิดไฟ2นีออน2หลอดแต่ว่าภาพยังคงคมชัดแล้วก็แจ่มสว่างนะครับนี่คือ Ricoh โปรเจคเตอร์นะครับ 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชม ถือว่าสุดยอดนะครับแล้วก็ภาพสวยงามนะครับ การที่เราต่อกับโทรศัพท์มือถือมันมีข้อได้เปรียบนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราสามารถดู YouTube ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ดู YouTube ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองเข้า YouTube นะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเปิดมาก็ เปิด YouTube ก็เปิด Wi-Fi ก่อนเลยนะครับอันดับแรกเปิด Wi-Fi ถ้า Wi-Fi มันเชื่อมต่อแล้วเราก็ค่อยเข้าไปที่แอป YouTube นะครับ นี่ครับแอป YouTube ก็หน้าจอก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เข้าแอป YouTube นะครับ นี่ครับ เข้าแอป YouTube เดี๋ยวเรามาดูสมมุติว่าเราดูละครนะครับละครเรื่องนี้ นี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวกดข้ามวิดีโอก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทำให้ภาพมันเต็มจอนี่ครับทำให้ภาพเต็มจอแบบนี้ แล้วทีวีเราก็จะได้เต็มจอนะครับคุณผู้ชมครับถือว่า สวยงามแล้วก็ยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ แม่สุดยอดเหลือเกินครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองปล่อย สัญญาณภาพ ของ เจ้าYouTube นะครับให้มัน คมชัดสูงสุดนะครับ ขั้นสูงแล้วมาปล่อยที่สัญญาณ 1080p เลยนะครับเอา Full HD ไปเลยครับ เมื่อเราปล่อยสัญญาณ Full HD แล้ว เราก็ มาดูแบบเต็มจอนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเต็มจอแล้ว ทีนี้คุณผู้ชมมาดูภาพนะครับ
บางอย่างท่านงามสง่า
นี่คือปล่อยสัญญาณภาพแบบ Full HD นะครับจาก YouTube มาแล้วนะครับ
เมื่อไหร่เป็นจริงนะเจ้าค่ะคุณหญิงเจ้าค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับตัวนี้ Ricoh นะครับ PJS 240 นะครับดูลำแสงนะครับ
คุณลุงกับคุณป้าน่ารักนะเจ้าคะ
ลำแสงที่ปล่อยออกมานะครับที่พุ่งออกมานี่ถือว่า
จะไปไหนกันหรือเจ้าคะ ข้าจะไปไหน
ยอดเยี่ยมนะครับแสงแรงนะครับ
ข้าแต่งตัวชนี้โอ้เจ้าจะให้ข้าไปไหน
น่าประทับใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ข้าไม่ได้ถามคุณป้าเจ้าค่ะ
และที่สำคัญนะครับดู YouTube แบบนี้แหละครับต่อมือถือเข้ามา
ข้าถามคุณลุงกับคุณพี่ขุน ไปไหนกันหรือเจ้าคะ
มีไฟเลี้ยงแบบนี้มาที่ตูดแบบนี้คุณผู้ชมก็ดูภาพนะครับทีนี้
ย้อนไม่หนีปาก
ถือว่าสุดยอดมากๆครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟหนึ่งหลอดดูนะครับปิดไฟหนึ่งหลอดดู
วันนี้ราชทูตฝรั่งเศสชื่อ
ปึ๊บนี่ปิดหนึ่งหลอดแล้วนะครับ
อะไรนะพ่อเดช
นี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับยังเปิดอยู่หนึ่งหลอดนะครับนี่เปิดไฟด้านหน้าเลย
เชอวาลีเดอโชมอง เฮ้ย เจ้าอยากจำเย็นนักเลย
คุณผู้ชมดูภาพครับโอ้โห
จะเข้าเฝ้าขุนหลวง
ยอดเยี่ยมแล้วก็แจ่มจริงๆครับดูภาพครับสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ
พูดชุดนี้มาตั้งเดือนกว่าแล้วยังไม่ได้เข้าเฝ้าอีกเหรอคะ
ภาพดูครับคมชัดสุดๆเลยครับ นี่คือ RICOH Projector นะครับคุณผู้ชมครับ RICOH PJ
เพิ่งมีพระบรมราชานุญาต
S240 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ไหนเหรอคะ ข้าไปด้วยได้ไหม
นี่แหละครับ ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับ
จ้อย ครับ
ไม่ให้ข้าไป
ยอดเยี่ยมมากๆครับ
ถ้ากลับเรือนมาเนี่ยข้าถามอะไรต้องตอบทุกอย่างเลยนะเจ้าค่ะคุณพี่
RICOH Projector นะครับ PJS 240 ครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับย้ำสเปคนะครับคุณผู้ชมครับย้ำสเปคนะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ contrast ratio 2,200 ต่อ 1/10,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียดนะครับ 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับคุณผู้ชมครับ
พี่แยม รู้ไหมว่าเขาไปรับผู้กันที่ไหน
ดูภาพนะครับไม่ธรรมดาทีเดียวครับตัวนี้ ก็สุดยอดละครับคุณผู้ชมครับดูให้ดูใกล้ๆเลยครับก็ถือว่าสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าได้ยินว่าในวังหลวง พระที่นั่ง แสงเพชรปราสาท
สำหรับเจ้า Ricoh โปรเจคเตอร์นะครับ Ricoh PJ S2440 ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 7,500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับคุณผู้ชมครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่เลยโฟมล้างโพแท้100%มี